ครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับทิปแล้วก็เทคนิคนะครับการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ วันละเล็กละน้อยนะครับ ท่านก็จะมีความรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำท่านนะครับ ในเรื่องที่เกี่ยวกับการ เซฟนะครับข้อความนะครับ แล้วก็การเซฟรูปภาพนะครับจาก ไฟล์ PDF นะครับไปใช้ในเอกสาร Word นะครับ สิ่งที่จำเป็นต้องมีนะครับก็คือโปรแกรม Foxit Reader นะครับซึ่งเป็นโปรแกรม อ่านไฟล์ประเภท PDF นะครับ ท่านสามารถหาดาวน์โหลดได้ในเว็บ นะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับดาวน์โหลดแล้วก็นำมาติดตั้งนะครับ เรามาลองทำดูนะครับมาลอง เอาข้อความนะครับจาก ไฟล์ PDF ไปใส่ใน Word นะครับ ทำได้ยังไงนะครับ ถ้าท่านเปิด ไฟล์ PDF ขึ้นมานะครับโดยใช้โปรแกรม Foxit Reader นะครับ ให้ท่านไปที่ Home ไฟล์นะครับคลิกคำว่าไฟล์คลิกคำว่า Home นะครับคลิกคำว่า Home นะครับ ท่านไปคลิกที่คำว่า Snapshot นะครับ Snapshot ก็คือการถ่ายภาพนะครับ รูปภาพจะสังเกตว่าเมาส์ของเราจะเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปนะครับ สมมติว่าผมต้องการตัวนี้นะครับก็ใช้เมาส์ลากครับ เมาส์ลากสมมติว่าผมจะเอาส่วนแค่นี้นะครับ ตัวนี้ ที่เราเลือกก็จะถูกเลือกนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่า ตัวนี้ Copy ไว้แล้วนะครับ ท่านก็ติ๊กโอเคนะครับ ทีนี้ท่านเปิดเอกสาร Word ขึ้นมานะครับ ท่านก็ปะลงไปธรรมดานะครับคลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็วางลงธรรมดานะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ วิธีการเอาข้อความมานะครับ สำหรับถ้าจะเอาภาพมานะครับเอาภาพมาก็ใช้โปรแกรมนี้เหมือนกันนะครับนะ Foxit Reader เหมือนกันนะครับ เช่นผมจะเอาภาพเนี่ยหยี framework อะไรเนี่ยนะครับ ผมก็ ติ๊กตรง snapshot ก่อนนะครับ snapshot ตัวนี้นะครับ แล้ว เมาส์ของเราก็จะเปลี่ยนรูปไปนะครับนะเช่นผมจะมาแค่นี้นะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นการ Copy หน้า PDF นั้นมานะครับเนี่ยตัวนี้เป็นรูปนะครับเป็นรูปภาพนะครับ ก็โอเคไปนะครับแล้วก็ ไปที่เอกสาร Word ของเรานะครับที่เราทำไว้นะครับแล้วก็วางลงไปนะครับ ท่านก็จะได้รูปภาพได้ข้อความนะครับที่มีในไฟล์ PDF นะครับมาใช้ใน Word ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็สามารถที่จะย่อนะครับหรือขยายได้นะครับ ก็ปรับแต่งเหมือนรูปภาพนะครับในเอกสาร Word ธรรมดานะครับ นี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ เทคนิคง่ายๆ แล้วก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ